สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ
แล้วทำไมต้องยืนด้วยล่ะเข้าใจ
กำลังจะกินข้าวนี่ก็เป็นเมนูเกาหลีอยู่กับใครเอ่ย
อ๋อ อยู่กับเซเลบคนนี้เองค่ะพิมพ์ค่ะอุ้ยแต่น้องกล่ำปีน้องกล่ำปี
อ่ะแล้วก็ อีกคนหนึ่งแนะนำตัวหน่อยค่ะ
น้องเขาพูดไม่ได้เขาเพิ่งฝากกล่องเสียงมานะคะ
เนี่ย200,000ที่เกาหลีอะเนาะเดี๋ยวยินเสียงไปอ้าวน้องใช่
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจะให้รีวิวอาหารก่อนรีวิวอาหารก่อนวันนี้นะคะ
วันนี้นี่
เป็น เมนูอาหารทะเลค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ปลาหมึกนะคะแล้วก็อันนี้กุ้ง อันนี้ หมูแล้วก็
ใส่ปากก่อนเร็ว
งา โอเคแล้วก็
โอเคไปแป๊บอะไรยังเหรอ
ยังไม่ไปอะไรล่ะนี่ก็มีข้าวนะคะ มีข้าวราคา2 กล่องแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้คือ
other
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงที่อยู่ข้างๆแล้วก็เคเลย
โคราชนี่ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะ
เครื่องเคียงค่ะเพราะอยู่ข้างๆเหมือนกันแต่ว่าเครื่องเคียงโอเคนะแล้วก็บอกด้วยในราคาก่อน
ราคา20,000 มือละ 20,000
20,000 นะคะมือนี้ 20,000ค่ะ
เบาๆบ๊ายบาย